กราบสวัสดี แฟนๆช่อง YouTube พุทธศิลป์สายรัตตินะครับ วันนี้ได้นำเสนอเหรียญ พระธาตุอุปมงนะครับเหรียญศรีเทพ นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในการจัดสร้างเหรียญ แบบเหรียญก็คือองค์พระศรีเทพด้านหน้านะครับ และด้านหลังก็จะเป็น พระธาตุอุปมงซึ่งมีอายุ สองพัน ปีนั่นเองนะครับ เป็นความภูมิใจของชาวอำเภอโพนทองมากนะครับ สำหรับเรื่องราวประวัติของพระธาตุอุปมงนั้นให้ ติดตามใน อ่านประวัติได้ในเพจหรือเว็บ ของพระธาตุอุปมงได้นะครับ สำหรับรูปแบบเหรียญนั้น ทำออกมาได้สีสันสวยงามนะครับ คือพระศรีเทพนั้นเป็นองค์เหมือนตัวแทน ของหลวงปู่ทองมาถาวโร พ่อแม่ครูอาจารย์ แห่งวัดท่าสีนะครับท่านได้จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ ได้ทำการ ปลุกเสกบวงสรวงณวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับช่วงเวลาบ่ายโมงณ วัดสันติวิหาร ตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยได้รับเมตตา จาก พ่อแม่ครูอาจารย์ สายหลวงปู่ทองมา เป็นต้นว่า เมตตาจากหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นั่งอธิษฐานจิต นานเลยทีเดียวนะครับในวันนั้น หลวงปู่ล้อมนะครับ แล้วก็หลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูจันทวันโนนะครับ หลวงปู่สุภานะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์สายหลวงปู่ทองมานะครับ และสายร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ หลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมตตาขังเข้ม ตลอดงานตลอดสามชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับหลวงปู่ล้อมครับ หลวงปู่ล้อม นะครับ ก็หลวงปู่พระมหาศิราสิริจันโทนะครับ สามชั่วโมงเต็มนะครับ ขลังเข้มเลยทีเดียวนะครับ ผู้ใดมีไว้ครอบครองรุ่นนี้ ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับ แล้วก็หลวงปู่สุภานะครับ สายตรงของหลวงปู่ทองมาถาวโรอีก ท่านหนึ่งนะครับ ทั้งสี่ท่านเมตตามากๆนะครับ ตลอดระยะเวลาสามชั่วโมง โอ้อากาศก็ร้อนแต่ท่านก็นั่งได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้พิธีดีขลังเข้มเลยทีเดียวนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เหรียญ ศรีเทพพระธาตุอุปมง รุ่นรวยรับทรัพย์นะครับ
วัดสันติ ขอให้ความสุขความเจริญมาเกิดขึ้นมีแก่ ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคนวัตถุมงคลที่ปลุกเสกในครั้งนี้ก็ จำหน่ายจ่ายแจกหมดเร็วๆเอาเงินมาสร้างวัดสร้าง
ติดต่อสอบถามมาได้ที่ พุทธศิลป์สายนตินะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นให้นะครับ ตอนนี้ พระได้ออกแล้วนะครับ บางท่านก็ติดตามในเพจในกลุ่มหลวงปู่พระมหาศิลากลุ่มพระธาตุอุปมง ทุกทุกสายนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลย ยังมีให้เช่าบูชานะครับน่าเก็บรักษาเลยทีเดียวนะครับ พระมหาสิริเมธี นี่ครับ หลาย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 รุ่นในพิธีวันนั้นนะครับเกือบ เจ็ด แปด เก้า รุ่นเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมพิธีนะครับ รวมทั้งห้าเสือชนะจนนะครับ ที่เป็นวาระสองในการเสก ของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ เหรียญห้าเสือชนะจนได้เข้าพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความเข้มขลัง พุทธคุณอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับห้าเสือชนะจนนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ มาร่วมพิธีที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียว นี่ครับเหรียญพระศรีเทพพระธาตุอุปมงรุ่นรวยรับทรัพย์นะครับ เหรียญห้าเสือชนะจนหลวงปู่บุญมานะครับได้เข้าพิธีในวันนั้น นะครับหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่ล้อม สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชา เหรียญรุ่นนี้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ พุทธศิลป์สายนติ ยินดีให้บริการครับ